โว้ลากล้อเลยครับลากล้อเลย ไปไปไป เลยเลยเลย ไปอีกอีกอีกไปอีก เสาไฟนะ เลยเลยอีกอีกอีก ไปอีก จะลองให้ติดลมซะหน่อย เอาเลยเนี่ยเอาเลย ไป <laughs> นี่ เนี่ยแรงแบบนี้เนี่ยสิงเจ็ดบี ดูครับเบรกลากล้อโชว์ครับ เบรก นี่ เลยเลยเลย ไปไปไปอีก ถอยถอย ไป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 เลย ไปอีก ไม่เชื่อเราเลย อย่าไปอย่าจับเจ้าอย่าจับ อย่าจับอยู่ดีละเออ อ้าวดีดออกมา
นี่มันค่าเกียร์มันเกียร์ไป
เอาแรงๆหน่อยแรงๆนะ ไอ้ต้อม แรงๆนะแรงๆ เหยียบเหยียบ อะ <laughs> ไปแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูรถเปล่า ทีเด็ดบ้านโคกครับมาแล้ว มาแล้วทีเด็ดบ้านโคก ทีเด็ดบ้านโคก
หมุนเลยหมุนเลยหมุนนี่แหละ
ลื่นครับลื่นครับเบาได้เบาครับ
มันมีกันตกใจ เฮ้ยต้องเฮ้ยอัดเข้าประตูเลย
โอ้เบาลูกพี่เบาเบาเบา ไปไป ไปอีกอีก ไปอีก ไปไป ถอยไป ไม่ไปครับ เอาลื่นโชว์ซะหน่อย เหมาคนเดียวเลยครับงานนี้
ครับผม ว่า
งานนี้เหมาคนเดียว
ในบ้านมันมีจะ สามสี่เที่ยวหาเที่ยวว่าเป็นไง ครับ เอาดินกับกันกระเสี่ยงนี่แล้ว ครับ แม่นครับ บ่
มอเตอร์ไซค์เบาได้เบานะครับมอเตอร์ไซค์ครับ
ว่ามันฝนมันตกมันลื่นมัน อยู่บอมแลนไปได้ไหม ครับ แต่มอง แต่ยางระเบิดเลยเนาะ
โอ้
ยางมันระเบิดเลยอ่ะ เพราะยางมันระเบิด
มาแบบ เข้าโค้งนี่ แทบจะแหกโค้งกันเลยทีเดียวครับ
เออ เห็นการเขาโค้งเร็วรถโบกล้ามากเลย
<laughs>
จะกล้านั่งวะ
นะ
จะกล้านั่ง
โอ้ยจังไดกับปลอดภัยคนนั่งกันมา
ไป
เสียงคือรถห่าง
คุณอ่ะ ตั้งขึ้นไปนี่ไหม
เอาเบรกเอาเบรกโอ้ยลากล้อลากล้อ อีกใครอีก
ว่าแต่แกมึงอยากขายรถให้ตาเสี่ยงแท้วะ
<laughs>
ไอ้ตาเสี่ยงส่งต่อเลยเอาเงินดาวขึ้นกับพ่อไป
โอ้ยเบาๆเนี่ยพอไง
ไอ้ลูกต้มอยู่นี่แหละกับตาเสี่ยงนะเข้ากันดีกับบุ้งมาดีละ
ตอนลงบ่ได้ยานเนาะตอนลง
นี่อย่างล่ะ
ตอนลงบ่ได้ยานเนาะตอนลง
สุดยอดสุดยอด